ทุกคนครับ เดี๋ยวคลิปนี้ลุงแมวจะมารีวิวอาวุธปืน Kuva กระบอกใหม่ล่าสุดที่มีชื่อว่า Kuva Sobek จะเป็นยังไง เดี๋ยวไปดูกัน Kuva Sobek จัดเป็นอาวุธปืนหลักประเภท shotgun ที่มีรูปแบบการยิงเป็น auto และมีรูปแบบของกระสุนเป็น hitscan โดยค่า stat ที่เด่นๆเนี่ยก็จะมี Base Damage Crit Damage แล้วก็ Multi Shot ส่วนค่า stat ที่เหลืออยู่ก็กลางๆครับ จะมีก็แค่ Fire Rate กับ Fall Off Damage เนี่ยแหละ ที่เป็นปัญหาอยู่บ้างนิดหน่อย อ่ะ เดี๋ยวต่อไปลุงแมวจะมาแนะนำ mod พิเศษของ Sobek ที่จะต้องถูกใช้กับ build ในคลิปนี้นะครับ mod ใบแรก Clip Delegation จะทำให้ทุกครั้งเวลาที่เรา reload กระสุนเนี่ย ก็จะได้รับ buff เพิ่มค่า Multi Shot กับ Status Chance ไปใช้กับกระสุนทุกนัดใน magazine ถัดไป ตามจำนวนของกระสุนที่ยิงโดนศัตรูใน magazine ปัจจุบัน mod ใบที่ 2 Acid Shell จะทำให้เวลาที่เราฆ่าศัตรูด้วย Sobek มันก็จะเกิดการระเบิดขึ้น พร้อมกับสร้างความเสียหายธาตุ corrosive ภายในรัศมี 15 เมตร โดย Kuva Sobek จะสามารถหาได้จากการฆ่า Kuva ที่เป็นเป้าหมาย ซึ่งกำลังถือครองอาวุธชิ้นดังกล่าวอยู่ และนี่ก็คือ build ของ Kuva Sobek ที่ลุงแมวทำเอาไว้นะครับ โดยจะมีโบนัส damage ธาตุ toxin อยู่ที่ 60%โดย build ชุดแรกเนี่ยจะทำออกมาเป็น Viral Slash เพื่อใช้กับศัตรูทั่วๆไปที่ไม่ใช่เผ่า Corpus ส่วน build ชุดที่ 2 จะทำออกมาเป็น Pure Toxin เพื่อใช้เจาะทะลุค่า shield ของศัตรูเผ่า Corpus และ build ชุดที่ 3 ลุงแมวจะใส่เป็น mod Acid Shell เข้าไปด้วย เพื่อเอาไว้ใช้เล่นคู่กันกับ saryn พลังใบ โอเคครับ งั้นเดี๋ยวเรามาลองทดสอบทั้ง 3 build นี้กับศัตรูในโหมด Steel Path กันดูดีกว่า กรีเนีย คอปัส Infested สำหรับความน่าใช้งานของ Kuva Sobek เนี่ยถ้าเป็นการใช้งานแบบทั่วๆไปลุงแมวให้เกรด A ครับแต่ถ้าเป็นการเอาไปใช้งานคู่กับ saryn พลังใบแล้วลุงแมวให้เกรด S เลยครับแม่งโคตรดีทั้งยิงแรงใช้งานง่ายระเบิดกระจายเป็นวงกว้างแถมยังระเบิดเป็นลูกโซ่อีกด้วย บิวดิครับรออะไรอะและก่อนที่จะไปฝากทุกคนช่วยกันกดไลค์กับคลิปนี้หน่อยนะครับรอบนี้ลุงแมวขอสัก105ไลค์กันละกันถือว่าเป็นค่าฟอร์มาโอเคครับงั้นเดี๋ยวลุงแมวไปก่อนละไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับทุกคน
We will all share in this bounty. Hold out as long as you can.